นี่ครับ APG ครับชูมาเซล่าครับคุมโซนพื้นที่ด้านล่างของเมืองไว้ครับไหลกันมาต่อครับตรงนี้เป็นด้าน NFT Sport ครับวนตามทางด้านฝั่งของทวนเข็มนาฬิกานะครับผมทางด้านฝั่งของซ้ายบนของแผนที่ครับเพื่อเข้าไปโซนวงซ้ายสุดนะคุณผู้ชมนะครับวงแบบนี้เล่นยากพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าทีมที่เข้ามาดึงพื้นที่ไว้ก่อนหรือว่ามายึดภูเขาในด้านโซนซ้ายมือไว้ก่อนนะครับจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาทางด้านล่างของเมืองโมเตรนเวโวนะครับเขาทางด้านฝั่งของซ้ายมือก็ได้เปรียบหมดเลยนะครับ ซึ่งมาแล้วครับ EVOS นี่เลยครับผมพูดถึงก็มาทันทีเลยครับ ขยับขึ้นเขากันมาก่อนนะเป็นเขาด้านฝั่งเมืองชูมาเซล่าครับตรงนี้ครับแล้วสเปรย์มามุมนี้กดไปไลเซิร์กขายไปครึ่งหลอดก่อนย้ำอีกทีหนึ่งยังครับยังอยู่ครับผมสำหรับด้านเอเชบุรีครับไล่ที่ทางด้านฝั่งของ EVOS ออกไปก่อนนั่นเองครับแล้วทีจิม3ต้องอยู่ตรงนี้คนเดียวแล้ว EVOS มากันเพียบเลยแล้วเรดเฟสทีจิม3ก็เลยเจอกันทีจิม3วิ่งถอยลงไปก่อนครับเรดเฟสรออยู่ง้างระเบิดขึ้นมาครับ ทางด้านฝั่งของเรดเฟสจาก EVOS รีบอลง้างแกนเนตขึ้นมาแล้วง้างมานานแบบนี้แล้วระเบิดปล่อยไปครับแต่ว่าไม่โดนเท่าไหร่ครับสำหรับด้านฝั่งป๊อปนี่เลือดแทบจะไม่ลดเลยครับ ป๊อปครับเอาระเบิดขึ้นมาเตรียมสวนเหมือนกันครับป๊อป ยังไงดีครับผม EVOS รีบอลกับทางด้านฝั่งของเอเมชูเลแล้วเป็นปอนใส่เปิดน็อกใส่ด้านฝั่ง EVOS ไปก่อนหนึ่งคนและยังไงดีเรดเฟสโดนน็อกดาวน์ไปนั่นเองครับวิ่งใส่เลยหรือเปล่าเขาได้เปรียบเรื่องจำนวนคนแล้วครับตอนนี้เป็น3-4ไฟนี้ EVOS down ไปก่อนหนึ่งคนนั่นเองครับ เอาละครับผม ยังไงดีครับทางด้านฝ่ายอีวอสรีบอลครับน่าจะต้องดึงเพื่อนขึ้นมาแต่ว่าวิ่งเข้าชาร์จไปครับเป็นไรเซิร์ฟเป็นน็อกดาวน์ใส่ที่ทีมสามแล้วไรเซิร์ฟโดนสวนมาน็อกดาวน์ trade กันยับยับตอนนี้ทางด้านแจสเปอร์เป็นน็อกดาวน์ไรเซิร์ฟนั่นเองแล้วด้านแจสเปอร์แจสเปอร์ยิงต่อเก็บทางด้าน KF น็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคนครับเป็น3น็อกแล้วครับสำหรับทางด้านอีวอสครับแต่ว่าเรดเฟสโดนดึงขึ้นมาทันเมื่อครู่คุณผู้ชมยังดีครับตอนนี้ครับกลายเป็นว่าทางด้านเอเชบุรีตอนนี้น็อกดาวน์ไป1ครับอีวอสน็อกดาวน์ไป2แล้วไมโครบอยต้องเข้ามาเติมทับตรงนี้แจสเปอร์ระเบิดปายัดเข้าใส่ไปใน smoke แล้วเป็นทางด้านฝั่งแจสเปอร์ระเบิดเก็บไรเซิร์ฟจะเก็บกันไปไมโครบอยอ้อมขวามาแล้วโดนยิงฟรีจากไมโครบอยเป็นไมโครบอยครับขึ้นไปปาดน็อกได้อีกหนึ่งคนครับเอาละครับแจสเปอร์ไมโครบอยเจอกันระหว่างทางด้านฝั่งยูซี่แต่เป็นทางด้านแจสเปอร์โดนทางด้านไมโครบอยน็อกไปแล้วไมโครบอยโอ้โหเลือดยังเยอะอยู่เลยและทีม3น่าจะเรียบร้อยป๊อปด้วยเหมือนกันลากบทตรงนี้จากไมโครบอยเก็บ3เหลือเชื่อครับเหลือแค่ทางด้านฝั่งของปอนไซคนเดียวเพชรบุรีแล้วมาเติมแบบนี้ไมโครบอยจะเก็บบอลไมโครบอยจะปิดงานอย่าพึ่งแล้วไมโครบอยขึ้นไปเรียบร้อยกันสแนปรอบ2ปาดเก็บไปด้านฝั่งของเอ็มเอชชลบุรีออกจากเกมอันดับที่15ไปครับผมเป็น VN United จบ16ไปเอ็มเอชชลบุรีจบ15กับ2 kill นั่นเองครับ โอ้
ขออภัยในเรื่องของสัญญาณภาพและเน็ตท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวไปที่คุณ
ครับ
BKC กันอีกสักรอบครับ
เอาละครับผมนะฮะก็กลับสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับแล้วตัดภาพมาปุ๊บครับตรงนี้ ทางด้านฝั่งของ INFIN กับเฟสแคร์แล้วนะครับเอ็มเอชบุรีโอนิกและแวมไพร์อีสปอร์ตออกจากเกมไปแล้วนั่นเองนะครับ9ทีมที่เหลือก็ตอนนี้ครับ play zone ใน phase ที่ 5กำลังจะอัปเดตขึ้นใน phase ที่ 6 แล้วนะครับแล้วตรงนี้ A เอายังไงดีตรงนี้เป็นด้านฝั่งเอซิสปอร์ตก็อยู่คนเดียวครับผมโอ้โหอย่างเอาครับตรงนี้ก็เจอด้านฝั่ง NFT มานี่หายไป2น็อกแล้วนะครับสำหรับด้าน NFT Sport แล้วยังไงดีทางด้านฝั่งฟิปปี้แล้ววิ่งเข้าชาร์จกันมาต่อครับตรงนี้ทางด้านฝั่งคาซอนและเรียบร้อยเลยครับเข้ามาเก็บนิ่มๆครับจากด้านเอซิสปอร์ตครับเก็บทางด้านฝั่ง NFT Esport ออกจากเกมไปอันดับที่ 9 ครับไม่มีแต้ม kill เหมือนกันเนี่ย เอาละครับเฟสแกนเจอกับกีกแฟม QB จากกีกแฟมโดนทางด้านเอมาไฟ headshot ต้อง down ไป1ก่อนเปิดได้สวยครับเฟสแกนแล้วนี่ด้านฝั่งโฟเรเวอร์เพมบรูอยู่คนเดียวอ้าวเรียบร้อยไปโดนกีกแฟมแดนรูยิงมาจากบนเขาข้างหลังก็หลบด้านหน้าครับด้านหน้า BRQ บนเขาข้างหลังมีกีกแฟมโดนทั้งสองทางนั่นเองสุดท้ายกลายว่าทางด้านฝั่งโฟเรเวอร์แค่เพมบรูตรงนี้น่าจะรอดยาแล้วบอกไกลๆเอาแล้วไปเจอได้วอลเกอร์วิ่งมาเจอกระสุนแทนครับ เขากำลังจะตามหาโฟเรเวอร์ที่เหลือว่าอยู่ตรงไหนกลายเป็นว่าทางด้านฝั่งของเอซิสวิ่งมาสวยแทนนะตรงนี้สำหรับด้านฝั่งวอลเกอร์สวยจัดนะครับ ไปกันในด้านฝั่งของ เบอร์ทอสกันเมื่อครู่ครับ แต่ว่าน่าจะไม่โดนครับผม มีการ set smoke มาให้นะครับสำหรับทางด้านฝั่งของวอลเกอร์ครับน่าจะโดนดึงกลับมาไม่ได้แต่เฟสแคนครับตัดภาพไปอีกมุมหนึ่งฮะนี่ครับเพื่อนของเฟสแคนอยู่นี่ครับโฟไรเวลครับอยู่มุมอีกมุมหนึ่งเลยก็แยกกันเล่นครับผมเจอตรงกลางนะครับแขนใหม่นะครับเป็นด้านเฟสแคนและวินเรสครับเก็บทางด้านฝั่งของทีมโฟไรเวลออกจากเกมไปแล้วครับได้ไป3แต้ม kill เกมนี้ครับ อีกแฟมครับ position บนเขานะครับวงเด้งหาโอ้โหค่อนข้างสวยครับแบบนี้ครับตั้งรับทางด้านฝั่งปีตอนเลสเอเรียนที่จะต้องเข้ามาหาเองครับ รักซี่ของตรงนี้มินนี่นะครับผมเมื่อครู่มีทางด้านฝั่งอินฟินิตี้ตาย play zone ไป1คนนะครับผมน่าจะไปน็อกดาวน์อยู่นอกวงเข้าวงไม่ทันนั่นเองนะครับแล้วเฟรชแคนตรงนี้เอ็มอาร์ไฟครับ grenade เปิดไปใส่ทางด้านฝั่ง APG แล้วโดนได้มานี่เต็มใจมาทางด้านเวนตี้ก็โดน grenade knock down จากเอ็มอาร์ไฟไป1คนก่อนครับโอ้ยังไงดีตัดสินใจชาวจะดึงเพื่อนหรือว่าไม่ได้ดึงหรือเปล่าตรงนี้ทางด้านเฟรชแคนพยายามจะโถมใส่บาวินเวสวิ่งมาแล้วครับดันมาซัดหน้าไปเรียบร้อยครับทางด้าน APG Sport ออกจากเกมกันไปโดยวินเรสเก็บทางด้านชาวและทางด้าน MR5 ใช้ nade นั่นเองครับเก็บทางด้านทเวนตี้ปล่อยแล้วนี้ BTR ออกจากบ้านไม่ได้โดนรับจากกิ๊กแฟมครับลักซี่รถสะบัดลอยไปหนึ่งทีตรงนี้โดนลวดไปเรียบร้อยกันทุกเกมไปน็อกทางด้านฝั่งลักซี่ลักซี่โดนยิงหลังมาจากด้านฝั่งเฟสแกนเหมือนกันครับและโดนหลายครั้งเหลือเกินทางด้านฝั่งกิ๊กแฟม กิ๊กแฟมก็ผมโดนแจมมาจากข้างหลังเฟสแคนแจมเข้ามาแล้วครับผมดักทางด้าน BTR อยู่เหมือนกันแล้วกี้กิ๊กแฟมยังไงพี่เราขึ้นแบบจะไหลขึ้นไปด้วยครับทางด้านฝั่ง BTR จบอันดับที่6ไปได้ไป0 kill เหมือนกันครับไม่มีแต้มติดไม้ติดมือครับทางด้านฝั่ง BTR โบเกอร์ครับจากทางด้านเอเซไปเก็บทางด้านฝั่งเนเวโกครับจาก RQ และเอ็มอาร์ไฟจากเฟสแคนโดยได้อินฟินิตี้เป็นโลแกนไปน็อกดาวน์เอ็มอาร์ไฟ อินฟินครับยังอยู่ครับตอนนี้ครับเหมือนจะแจมอยู่ทางด้านขวาของเฟสแคนแล้วในด้านหน้าเนี่ยเป็นกิ๊กแฟมด้วยนะครับสองทีมตรงนี้แล้วระเบิดปามาจากได้มิราเคิลเหนือระเบิดมิราเคิลน็อกทางด้านฝั่งโทนี่เคจากเฟสแคนไปเฟสแคนตอนนี้ลำบากแล้วเหลือแค่วินโดเรสคนเดียวครับและโดนโถมมามิราเคิลมาเลยครับวิ่งใส่โถมมาแบบนี้โทนี่เคเอาตัวเองมาบอลที่บล็อกไว้ก่อนการกระสุนให้ทางด้านฝั่งวินโดเรสแล้ววินโดเรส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 ไม่ไหวครับกลายเป็นว่ามิราเคิลครับ เก็บทางด้านวินโดเรสจากเฟสแคนไปมุมเล่นยากครับเจออินฟินยิงหลังด้วยครับเฟสแคนครับ เอาเลยครับผมเหลือกัน4ทีมสุดท้าย Geek Fam ยังอยู่ครบ4คนครับเอซิสมี3ครับอินฟินิตี้เหลือ2คนแล้ว RQ ครับน็อกดาวน์ไป1ครับทางด้านฝั่งมอสเหลือแค่ด้านฝั่งวอลเดอร์บอลคนเดียวครับ เริ่มลำบากกันสำหรับด้านฝั่ง RQ ครับ มิราเคิลครับ ยังไงกันดีครับตรงนี้ Infinity ครับเหมือนจะ play zone เด้งลงมาข้างล่างนะครับผมนะฮะวงลงเขามาครับ Geek Fam ต้องขยับแล้วครับจากที่ตอนแรกตัวเองได้เปรียบเรื่องตำแหน่ง position ก็อยู่บนเขาก่อนยิงรอบทางครับแต่วงบีบมาบังข้างล่างแบบนี้ครับโอ้โห และสีจอที่ภูมิใจนะครับอะไรกันนี่นะฮะสีจอ4ทีมครับผมเหลือเชื่อนะครับซ้ายบนครับเป็นด้าน RQ ครับขวาบนเป็นด้าน Aces ครับขวาล่างเป็น Infin และซ้ายล่างเป็น Geek Fam นั่นเองนะครับสีจอที่ภูมิใจแล้วมีใครยิงไม้ตรงนี้เหมือนจะมีเยอะอยู่ขวาล่างไอ้อินฟินยิงกดใส่ RQ อยู่ครับและนู่นฮะจอซ้ายบนโดนไฟเผามาด้วยระเบิดปายับกันไปจากด้านฝั่งของอินฟินิตี้ครับก็ทันนี่ครับ เอาเลยครับผมแล้วตอนนี้โอเคครับ caster เราพร้อมแล้วกลับไปหา caster เราสองท่านกันครับ อ้าวยังนะฮะเขาบอกว่ายังนะครับงั้นต่อเลยนะฮะยังงั้นต่อเลยตรงนี้อินฟินครับไล่ต่อมาก็นี่ระเบิดขวาบนปาดักใส่ไว้ทางด้านฝั่ง Geek Fam ต่อเหมือนกันครับโอ้โห ยังไงครับซ้ายล่างครับโอ้โหนี่ก็จะเอาเหมือนกันซ้ายบนครับทางด้านฝั่งของ RQ ครับดึงเพื่อนขึ้นมาเรียบร้อยสี่จอที่ภูมิใจโอ้โหมึนไปหมดนะครับเหลือเชื่อจริงขวาล่างครับอินฟินก็ท่านี่ระเบิดหน่อยไหมเปลี่ยนใจควักปืน เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างนะฮะกรณีระเบิดไฟปาเผากันไปครับแต่ว่าทางด้านซ้ายล่าง Geek Fam โดนยิงมาเหมือนกันครับจากทางด้านฝั่งของเอเซนอีสปอร์ตและจอที่ภูมิใจอะไรกันนี่นะฮะดูอย่างยากนะครับขอร้องละนะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ยนะฮะเลือกดูจอไหนดีนะดูไม่ถูกเลยนะครับขวาล่างครับทางด้านฝั่งอินฟินิตี้ครับเชียร์ทีมไทยดีกว่านะครับผมกดดันในด้าน RQ อยู่ครับ RQ น็อกดาวน์เหมือนจะน็อกไป1คนแล้วนะครับตอนนี้ครับแล้วดูทางด้านฝั่งของซ้ายมือของเรา QB ยิงสเปรย์เข้าใส่กดทางด้านฝั่งใส่เอเซอยู่แล้วด้านฝั่งกอทนี่ขวาล่างเราครับไปเก็บ Geek Fam ได้มา1คนเหมือนกันครับ โอ้นะครับเหลือเชื่อไปไหนไปไหนขวาล่างครับ RQ โดนเก็บอีกหนึ่งจาก Infinity นั่นเองครับ สีจอที่ภูมิใจภูมิใจอะไรเนี่ย ไม่รู้จะดูจอไหนดีนะฮะเยอะจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้แล้ว play zone วงบีบไล่ด้านฝั่ง Geek Fam มาแล้วครับจอซ้ายล่างของเรานะครับผม มาครับทุกทางตอนนี้ครับ RRQ ยังคงเนียนอยู่ได้ครับแต่ว่า play zone วงบีบไล่มาอินฟินต้องเข้าชิดหาด้านฝั่ง RRQ เหมือนกันนะครับ เอเซ e Sport นะผม เหลืออยู่3คนครับขยับเข้าไป Geek Fam เหลือแค่2คนเท่านั้นแต่ว่าน็อกดาวน์อยู่1เหมือนกันครับและเรียบร้อยกันไปเหลือคนเดียวแล้วครับแล้ววิ่งมาเจองูตรงนี้กันขวาล่างครับเป็นทางด้านฝั่งกอนนี่จากอินฟินิตี้เก็บ RRQ ออกจากเกมไปแล้วครับอันดับที่4ครับผม3ทีมสุดท้ายครับ3จอที่ภูมิใจนะครับผมอะไรเนี่ยนะฮะเหลือเชื่อจริงๆนะครับมานะฮะตรงกลางก็ Infinity ครับซ้ายมือเป็น Geek Fam นะครับขวามือเป็น Aces นะครับ Geek Fam ตอนนี้เหลือคนเดียวนะครับ Infinity ของเราเนี่ยเหลือ2คนนะคุณผู้ชมนะส่วน Aces เนี่ยยังอยู่กัน3เลยนะครับ1 2 3นะฮะปลาฉลามขึ้นบกนะไม่เกี่ยวนะครับผมเอซิสครับนี่ฮะดูจากจอซ้ายมือจะเห็นว่าทางด้าน Geek Fam เนี่ยครับเห็นทางด้านเอซิสและพอจะรู้ตำแหน่งอยู่แล้วครับวิ่งชิดเข้ามานอนแอบไปก่อนตรงนี้เติมทรัพยากรขึ้นมาจาก Geek Fam เอ็นฟินิตี้ครับก๊อตทันนี่ครับเติมยาเหมือนกันครับกับทางด้านของโรแกนครับแอบกันอยู่ในโซนทางด้านลาดิลิล่าครับเหมืองอิดนะครับที่ทำอิดตรงนี้แล้วก๊อตทันนี่ครับเหมือนจะโดนยังไงสเปรย์กันไปนิดหน่อยนะครับ ดูหน้าก๊อตทันนี่ลองเข้าไปในด้านโลแกนตอนนี้ครับโอ้โหนะครับเม้มปากจะจัดพยายามจะยิงรถระเบิดใส่ครับแต่ว่าแดมโดนคานออกมาแล้วบอกมามุมนี้แดมโดนแทนทางด้านของเอซิดมาสเปรย์ไปกดไปได้หนึ่งคนครับทางด้านฝั่งของแดมโดนและแดมโดนได้ทั้งสองน็อกเอาแล้วตอนนี้เอ็นฟินเจอ2น็อกกับทางด้านฝั่งของเอซิดครับตอนนี้เอซิดอยู่คนเดียวครับ2-1และกำลังดึงเพื่อนขึ้นมาเอ็นฟินโถมมาแล้วเอ็นฟินโดนอย่างเดียวเอ็นฟินิตี้จากประเทศไทยกัน2คนคว้าไก่ไปได้ครับผมว้าว สุดยอดจัดๆครับ Infinity ครับ โอ้